ท่านผู้โดยสารคะเราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่เรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาในขณะนี้คือ เก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีค่ะ ขอความกรุณานั่งประจำที่พร้อมทั้งรัดเข็มขัดนิรภัยจนกว่าเครื่องจะจอดสนิทและสัญญาแจ้งรัดเข็มขัดดับลงค่ะ โปรดระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะ และตรวจสอบสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่อง ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือได้ในขณะนี้ค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวจากเครื่อง โปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานต้อนรับภาคพื้นดิน และงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ของท่าอากาศยาน ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ค่ะ ในนามของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สและสายการบินร่วม กัปตันณัฐพลและลูกเรือ ขอขอบพระคุณที่ใช้บริการของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไป ที่สุดแห่งการบริการด้วยใจพระคุณบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline ขอบพระคุณค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Hat Yai International Airport. The time is now nine forty-four A M. Please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop and the seatbelt sign is turned off. Be careful when opening the overhead compartment and ensure that you take all your personal belongings with you. You may use your mobile phones at this time.
Please use caution when stepping off the aircraft. Kindly follow the instructions from ground staff and refrain from smoking except in the smoking area. On behalf of Bangkok Airways and our codeshare partners, Captain Natapon and all the crew would like to thank you for flying with us. We look forward to see you again soon. Boutique yours, Bangkok Airways, Asia's boutique airline. Thank you. ท่านผู้โดยสารคะผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต่างประเทศ และผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองแล้ว กรุณาไปรับสัมภาระที่ฝากใต้ท้องเครื่อง ได้ที่สายพานรับสัมภาระระหว่างประเทศค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยประการใด กรุณาสอบถามได้จากพนักงานต้อนรับภาคพื้นดิน Ladies and gentlemen, international passengers who have already cleared immigration formalities, please proceed to collect the international baggage claim. For further information,